สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่ใช้ NVR Vstarcam นะครับแล้วก็ใช้งานมาสักพักมีการแจ้งเตือน ปกติแล้วการแจ้งเตือนสัญลักษณ์ทางล่างซ้ายที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจสีแดงนะครับสามเหลี่ยมสีแดง จะเกิดขึ้นกรณีที่มีปัญหาด้าน Connection ด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเครื่อง แล้วก็ Connection กับตัวกล้องนะครับ เราสามารถเช็คได้ง่าย ๆ ปกติถ้าเป็นแบบนี้ก็กดเลยครับ จะมี Dialog ขึ้นมาแบบนี้เป็น Error Status นะครับ Status เขาจะบอกอยู่แล้วว่าแต่ละอย่างเป็น Error ของอะไรนะครับ ตัวนี้ Video Loss Channel 4 น่าจะประมาณว่าตัววิดีโอหายไปตัวกล้อง reboot หรือปลั๊กหลุด หรือแลนหลุดเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะบอกเวลาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะปิดเสียงแจ้งเตือน ถ้าเกิดคุณต่อลำโพงก็จะมีเสียงแจ้งเตือน แต่ปกติแล้วไม่มีใครต่อครับ เอาไว้ดูผ่านหน้าจอแบบนี้นะครับ แต่ละ log จะมีเวลากำกับอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คุณก็ไล่ดูว่ามี Error ตอนไหนก็ clear all ครับ clear all เขาก็จะล้างหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ close buzzer กดทั้งหน่อยครับ แล้วก็ clear all cancel ครับ แค่นี้ก็หายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเข้าไปดูเมนูคุณก็สามารถเข้ามาที่ System Setup ได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ Error Setup ครับ ตัวนี้ให้ขึ้นเป็นแบบไหน ให้มีแจ้งอีเมลไหมนะครับ ถ้ามี Error อะไรตรงไหนก็ให้เป็นแจ้งอีเมลก็ได้ แต่คุณต้องตั้งค่าเยอะเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เกี่ยวกับ log นะครับ คุณสามารถดู log ย้อนหลังทั้งหมดได้ที่เมนู System Admin แล้วก็เข้ามาดูที่ System Log ครับ หลังจากนั้นคุณจะสามารถค้นหา Event Type ก็คือ log แบบไหนบ้าง System Shutdown Config Change Record Log Alarm Log อะไรพวกนี้ครับ Device Log Device Warning นะครับ มีการแจ้งเตือน แล้วก็ Error ต่างๆ Error Log นะครับ คุณสามารถค้นหา Error ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันนี้อย่างเงี้ยครับ ของเดือน 4 คุณก็ search หา ก็ควรจะมี log ขึ้นมานะครับ Error ไหม ไม่มี Error ครับ คุณก็ลองเปลี่ยน Alarm Log ขึ้นมา ย้อนหลังครับ ค้นหา ก็จะมี อีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง loss นะครับ Event loss คุณสามารถที่จะค้นหา log ชนิดอื่นๆได้ อย่างเช่น log record log นะครับ ค้นหา channel start time record นะครับ ก็จะมี log ของการ start การบันทึกแบบมีเงื่อนไข หรือการบันทึกตามเวลาอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีขึ้นบอกอยู่แล้ว รวมถึงดู log ของตัว เครื่องว่าเครื่องมีการ shutdown มีการ reboot ไหมนะครับ มี device shutdown เมื่อวันที่ 9 เดือน 4 แล้วก็วันที่ 2 เดือน 4 ผมไม่แน่ใจว่ามีการ shutdown ตอนไหน ตอนตี 4:50 ตี 4:55 ตี 4:54ผมไม่แน่ใจว่าได้ตั้งหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้ตั้งนะครับ เขาเหมือนกับว่าเขา shutdown reboot ตัวเองผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามี log ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเอ๊นะครับ แปลกดี ซึ่งตรงนี้แหละเราก็ต้องค่อยจับสังเกตดูนิดนึงว่ามันมี log บ่อยแค่ไหน มี log ตลอดเลยครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่เดือนก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไป log ของการ reboot นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วมี reboot ตัวเองอยู่เรื่อยๆ ผมไม่แน่ใจว่า reboot เพราะอะไรอาจจะเป็นการตั้ง schedule maintenance ตัวเองของตัวเครื่องบันทึก NVR ก็ได้ทุกๆ ครั้งตี 4ตี 1ครับ ถ้าตี 4เนี่ยมันเวลาเดียวกันนะครับ ตลอดเลยนี่นะครับ log สำคัญมากคุณสามารถย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับ ตามประเภทที่คุณต้องการคุณก็ค้นหาตามนี้ มี System Boot Up หลังจากที่ shutdown ก็ต้อง power on ครับ น่าจะเป็น schedule maintenance ตัวเขาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เอาวิธีการดู log มาฝากนะครับ แล้วก็เข้ามาดู log detail ได้ที่เมนู System Admin แล้วก็มาที่ System Log ค้นหาได้ตามเวลาตามชนิดของ log นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ